สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับผม รถคันนี้เป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผม เลขไมล์ใช้ไปน้อยมากนะครับ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาค่าตัวเปิดอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ อันนี้จะได้เป็นไฟหน้าคู่ แอล อี ดี นะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูที่กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับผม ได้เป็นสีดำเงานะครับ โลโก้ โตโยต้าสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถสีขาวนะครับ สวยมากครับตัวจริง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ล้อแม็กนะครับผม ตัวนี้จะได้ยางเป็น สองสองห้าทับสี่สิบห้า นะครับผม ขอบ สิบเจ็ด นะครับ จะได้เป็นล้อแม็กทูโทนนะครับ สวยๆเลยนะครับผม มาดูด้านข้างตัวรถบ้างนะครับ ด้านข้างตัวรถสวยๆเลยนะครับผม รถคันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนครับ จะได้เป็นที่จับโครเมียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับ เรามาเริ่มจากประตูด้านข้างคนขับนะครับ เรามาดูนะครับ ถ้ากระจกแท้ต้องมีโลโก้โตโยต้าติดแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เสา A นะครับผม เสา A สวยๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เสา B ต่อนะครับ เสา B ก็ดูหัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม สติกเกอร์จากโรงงานยังติดมาครบนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านในนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผม สวยๆเลยแล้วเรามาต่อกันที่พวงมาลัยครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ไฟสวยๆเลย เดี๋ยวเราเลื่อนมาต่อกันที่หน้าจอเครื่องเสียงนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ๆเลยนะครับผม เล่นได้สบายครับ อันนี้จะอ่าปรับแอร์ได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม จะมีถุงเกียร์ติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเบรกมือนะครับผม ตัวนี้จะใช้แบบกดเอานะครับ สะดวกมากครับ จะมีที่วางแก้วเฮติให้ถึงสองที่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอนโซลหน้านะครับผม คอนโซลหน้าสวยๆเลยครับ ยังสีดำเงาแบบนี้เลยครับผม ไม่มีรอยเลยนะครับ หากพี่ๆสนใจอยากมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะหลังต่อนะครับผม เบาะหลังก็จะได้เป็นเบาะหลังหนังเหมือนกันนะครับ สวยๆเลยนะครับผม กว้างมากครับ สามารถนั่งได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ข้างหลังจะมีช่องแอร์มาให้สองที่นะครับ สามารถปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ คนอยู่ข้างหลังเย็นแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ สวยๆเลยนะครับรถคันนี้ คอนโซลบนแบบสะอาดมากนะครับผมไม่มีรอยยันแน่นอน มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่มากนะครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆได้ถึงสองใบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในต่อนะครับผมอันนี้จะมีถาดรองมาให้นะนะครับสวยๆเลย เรามาต่อกันที่อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับผมจะมีล้อให้หนึ่งวงนะครับจะมีประแจแม่กุญแจมาให้นะครับผม จะมีแม่แรงยกมาให้นะครับสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝาท้ายด้านหลังนะครับ เรามาดูต่อฝาท้ายด้านหลังนะครับผม ฝาท้ายด้านหลังเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ไฟแท้จากโรงงานแน่นอนครับคันนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนครับ เรามาดูกันที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ไม่มีรอยโดนประแจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูกันแบบใกล้ๆนะครับผม ดูความสวยของประตูหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยโดนประแจมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ อ่ารถคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะครับผม จะหาให้ทั้งหมดสองจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ มาดูเครื่องด้านหน้ากันต่อนะครับผม เครื่องด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานไปน้อยมากนะครับใช้งานไปแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เองนะครับผมถือว่าน้อยมาก รถคันนี้เป็นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าราคาถูกมากนะครับ ดูหัวน็อตยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ดูครับเม็ดยัง เหรียญบาทยังอยู่ติดอยู่เลยนะครับ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม แปะมาจากโรงงานเลยนะครับสติ๊กเกอร์ ครบทุกจุดนะครับสติ๊กเกอร์ สวยๆเลยนะครับ หัวน็อตสวยทุกตัวนะครับผมไม่เคยโดนประแจมาแน่นอนครับหัวน็อต ดูครับเครื่องเครื่องเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจหรืออยากมาดูรถได้ที่เพชรยนต์นะครับผม ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีนะครับหรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับขอบคุณครับ